ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ หลังจากครับเต้ยลาเสร็จครับตอนนี้ก็หกโมงเสร็จๆแล้วครับหกโมงเสร็จๆครับเราอยู่อำเภอโนนคูณครับศรีสะเกษครับทีมงานกำลังเก็บสิ่งเก็บของครับ
เข้าไปทุกขยะนั่นระวังไว้โลด
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณสักพวงหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณสักพวงหน่อยครับ
พ่อครับได้ครับผมอ่าดอกละร้อยห้าสิบบาท
ว่า <laughs> โอ้ดอกลอยหาแม่เอ่อสวัสดีครับผมอ๋อผมมา
กลับมาบ่ได้ช่วงเนาะ
ผมมาขอมาไล่ครับผมมาขอมาไล่ครับ
ฮะ จบแล้วก็
ผมบอกว่ามาไล่กับเป็นไปเนี่ย
ครับผมอ่าโอ้ยผมมาขอมาไล่จากอ่าพี่มณะ
ย่างหันย่างไปห้องน้ำเมื่อคืนนี่แม่
ตอนไหน
ใจวะ
ก็บ่ไก่ดอกแต่มันเข้าบ่ได้
เห็นตาแม่ โอ้เห็นตาแม่เอาฟังคุณ
เป็นหยัง
อ่ะมันอะไรแม่ปัว
เขาบ่ถึกมองเขาเปิดอยู่ทั้งในพูนอีก
แล้วแล้วผมไปตอนดึกแล้วผมก็จะลงสาร
คุยกันสิ
ไอ้ยังวะ
เนื้อย่างพ่อไปไหน
เอาว่าเห็นมากินพร้อมลูกไส้เพราะว่าตอนพ่อมาบอกแค่กลับไปนอนแล้ว
นั่น
แต่ว่ามันเหลืออยู่สุดหนึงนี่
โอ้
เมื่อคืนนี่
ลูกชายก็บอกเอิญพ่อน่ะ
ลูกไส้ยังบ่ลงสาก
ลูกชายบอกเอิญพ่อเลย
ลูกไส้
จักแล้วพ่อ
กำลังสิเตยเข่า
ตายบ่บัดเนี่ย
บ่แม่นหมูกระทะสองสุดคนประมาณ
แปดสิบแปด <laughs> แปดแสน
กินพอยิ้มน้ำกัน
เออกินเพราะแบบได้อยู่อยู่
หอมปากหอมคอขอบคุณ
ของฝากของ
เออ
อีแม่อย่างบอกแม่อย่าง
ขอบคุณแม่ตุ๊กกับแม่พี่สมัย
นั่นขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณครับ
เออแม่ตุ๊กกับแม่พิสมัย อ่าขอบคุณแม่ตุ๊กแม่พิสมัย
หมูกระทะเมื่อคืน
ก็ได้กินโดนแล้วเด้ตั้งแต่
หมูหมูกระทะ
แซ่บเด้อเมื่อคืน
บ่ทันแล้วเด้บ่ทันแล้วเด้แม่ตุ๊กแม่พิสมัยพอหลอดบ่ทันได้กินน้ำอยู่
นั่น
<laughs> เข้ามาในคลิปเดี๋ยวคอมเมนต์มาได้แม่ตุ๊กเอ้ยเมื่อคืนนี้ขอบคุณเอ่อแม่ฝนอ่า
อ้าวว่าเปียกบ่
บ่แม่ฝนเพิ่นมาเป็นกำลังใจลูกชายครับ
หลายๆครับฐานะจนไอ้รอนอย่าดามมาก่อนเพลงพอปล่อยไฟ
เออเรา
พอหลอดเพื่อสนับสนุนให้ลอง
เสียงเจ้าของต้องมาทางนี้ล่ะมาทางปล่อยไฟ
ผลงานเพลงกำลังมาแรงพอกับโบประกาศผลงานเพลงกำลังมาเพลง
ผู้ใด
ผลงานเพลงนี้แหละดังในติ๊กต็อก
ขึ้นมาอีกบ่
ขึ้นมาแล้ว
เพราะอันไอ้บอยเรา
ดังเพราะอะไรเพราะลูกเอามาร้องหรือเปล่า
ลงเนาะ
ไม่พี่บอยพ่อบอยแกเอามาร้องไว้
อืม บอยแกเอามาร้อง โอ้เห็นน่ากินแล้วเห็นน่ากินแล้วเห็นน่ากินแล้ว
พ่อไปเลยนะพ่อ
เอาไป
ขนมนะแม่
ตั้งมือเลยบ่
ไปเบิดเลย
เรียบร้อยเลยบัดนี้
ข้าว
ไป เดินทาง
เขาบอกว่าเส้นหักแล้วทำไมทำยังไง
ถาม
เป็นเขาหักทำยังไงเขาว่า
หน่อย
ผู้ใดมา เขาว่า
เขาว่า
เขาไหน
เอาเขายังว่าเขา
เขาว่า ให้มันหักไปเลยมันจะหักกอดเขาพุ่น
อ่า เฮ้ยกอบแม่ สุดสวย สุดสวยสุดสวย ลูกไส้มันอะ ลูกไส้ของแม่แม่ครับ
ยกจังไหน เอาจะมาสิยก
โอ้ยเอทรงผมโอ้ยอ่อนซ้อนหลายลูกไส้ข่อย อ่า พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หน้าเวที ครับ เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับ เต็มสังกะสีครับสอนไลน์ ครับพี่น้อง สอนความหักความเมตตาของ ไอ เอฟ ซี เพิ่นกลับมาให้กำลังใจครับสวัสดีครับคนสวย เนี่ย บัดนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของเอ่อทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับบัดที่นี่ จะเป็นหน้าที่ของทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับ เป็นกสิเด ดำเนินการทางด้านเก็บเวทีครับเอามือแรงด้วยครับพี่น้องมือแรงครับมือแรงมือแรง ครับ มือแรงพบพอกันอยู่ที่บ้านแคนครับ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีครับมือแรงพบพอกันอยู่หันครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอุ๋งอิงรัตนพรเอ่อครับเปิดทำการแสดงอยู่หันเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ครับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมมือแรง ครับผมเป็นกำลังใจกับทีมงานไปอยู่ไกล ไปอยู่ไกลมาให้กำลังใจครับ เมื่อคืนในเจ้าภาพผิดหวัง แต้มสังกะสีแคบพอด เต็มวิก ครับวิกแทบแตกเมื่อคืนนี่ อัดกันเข้ามา ครับ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องทางอำเภอโนนคูณ ครับพี่น้องทางศรีสะเกษ ครับ ตอนนี้เรากำลัง ครับ เก็บ อุปกรณ์ ครับเก็บสิ่งเก็บของ ครับเดินทางต่อที่อำเภอรัตนบุรี ครับทางสุรินทร์มาแรงนี่พบพอกันครับ พี่น้องที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ เอฟ ซี ทุกๆศิลปินครับที่ให้กำลังใจ กับทีมงาน ครับสาวน้อยครับ นี่ตอนนี้ทางแดนเซอร์เฮากลุ่มเว้นจะมีเว้นกลุ่มครับคือกวาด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 ขยะไว้ ครับเพื่อให้ ทางเทศบาลเพิ่นเก็บง่ายครับ ประเดี๋ยวทางเทศบาลเพิ่นก็สิเอาถุงมาใส่ ครับ เทศบาลก็จะเอาถุงมาใส่ ครับ เอาขึ้นรถเทศบาลไปครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านครับที่ร่วมกัน สร้างสรรค์กับ ประเพณีวัฒนธรรมอีสานคือบุญคุณล้านครับผมเอาง่ายๆก็คือสู่ขวัญเข่าครับ สู่ขวัญเข่าพระแม่โคศก เป็นการเอิ้นขวัญเข่าเป็นการ รำลึกถึง สิ่งที่ มีพระคุณต่อมนุษย์ ครับคนเฮาอยู่ได้ก็ย้อนกินข้าวเนาะเออครับ คนเขาบ่กินข้าวก็คือจักสิเป็นหยังเด้ กินอะไรก็บ่คือกินข้าวผมบอกแล้วว่าจะกินขนมปังจะกินอะไรก็ตาม พี่น้องแล้วบ่ ครับบ่แล้วเพราะฉะนั้นข้าวนี่มีคุณค่าต่อมีบุญคุณต่อมนุษย์ ครับ เพราะฉะนั้น ครับ
ขี้ข้านลื่นมูที่หนึ่งอีเวนต์
คุณเขาคุณนามเพิ่นว่าครับห้ามลืบศาสตร์ประมาทคุณครับเกิดมาห้องแอกแอกบ่กี่ แต่เก่านี่ ไม่กี่เดือนครับเพิ่นสิป้อนข้าวค่า ป้อนค่าไอ้ เขาเอิ้นหยังล่ะ ค่าหมอกรรมเออ แต่คนทุกมื้อนี้เพิ่นจะเลี้ยงดูแบบสมัยใหม่ครับเพิ่นจะบ่ให้กินข้าวง่าย ครับบางคนก็สามเดือนบางคนก็หกเดือนครับให้กินนมอย่างเดียว อ่ะ อันนี้ก็ตามวิทยาศาสตร์คุณหมอเพิ่นวิจัยครับ ก็มีผลดีหลายๆอย่างครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ ครับทางพี่น้องโนนคูณครับเพิ่นเป็นบุญอ่าบุญคูณลานครับ สี่ตำบลห้าตำบลครับเพิ่นเอาเขามาร่วมกันอยู่ในอำเภอ ครับคนละเล็กคนละน้อย มื้อนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีครับ ปีหน้าฟ้าไม่พบพ้อกันครับกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ